มาซ่านอน นอน นอน มองพี่ปูอยู่อะ ขอมือ อีกข้างหนึ่ง ลุก นั่ง ขอมือ นั่ง ขอมือ
โดดยังโดดยัง
มาซ่านั่ง ไหวโดด โดด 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 เดี๋ยวให้รอบเดียวนะ ลุกมา ลุกมาก่อน ลุกมา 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 ลุกมาเร็ว นั่ง นอน มือ อีกข้างหนึ่ง ลุก นั่ง ขอ ลุก ลุก นั่ง ขอมือ ขอมืออีกข้างหนึ่ง
กันเขาตายเหรอ
ลุก กระโดด
ไม่กระโดดแน่
กระโดดมาทางนี้ โดดมาทางนี้ เดี๋ยวจะทวนนะ จะทวนนะ มานี่
ของกูเขาได้
นั่ง นอน ขอมือ
ไม่ต้องขออีกครั้งให้เอง
ให้เองเลย
ลุก ลุก นั่ง ขอมือ
<laughs>
นั่งไป นั่งลงไป นั่งลงไป นอน ขอมือ จบการแสดง
โอ้จบการแสดงปาหี <laughs>
<laughs> พอไหนดูนี่ดูดีป่ะ
ลูกชายใคร